สวัสดีครับศรีนอครับ วันนี้ก็ มาปรับพื้นที่ที่หลังโรงเรียนศูนย์ไหมครับ ที่ติดหมู่บ้าน หมู่บ้านพอดีครับหมู่บ้านศูนย์ไหมครับ ปรับพื้นที่ทำความสะอาด พอดีโซเฟอร์ไม่อยู่ครับวันนี้ทำการเองครับ ครับผมตอนนี้ก็ เคลียร์พื้นที่ก็ สะอาดดูสะอาดสะอ้านขึ้นแล้วครับ ครับ